ใช่ไหมดังนั้นวันนี้นะ บริษัทหลายๆบริษัทที่มันเจ๊งนี่นะมันเจ๊งเพราะการเมืองภายในองค์กรนะ เพราะว่าวิกฤตนี่นะ กูดูประเทศจีนเนี่ย สมัยก่อนก็ไม่รู้กี่ก๊กกี่เหล่าใช่ไหมครับจีนเป็นระบบที่เปลี่ยนถ่ายอำนาจมานะครับเต็มไปด้วยข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย สมัยโบราณนี่นะประเทศจีนนี่คือประเทศที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุด จนกระทั่งต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์นะ แล้วก็ใช้ความเด็ดขาดนะมันถึงแก้ปัญหาได้ ประเทศไทยวันนี้ถ้าคุณยังปล่อยให้การทุจริตเป็นเรื่องปกตินะมันไปไม่รอดหรอก นะผมพยายามพูดตอนนี้ให้เป็นอีกหนึ่งตอนที่ ฟังได้แล้ว ไม่เบื่อแล้วก็จะไม่มีทางล้าสมัยด้วย เพราะผมก็ใช้หลักการนี้ทุกครั้งในการบริหารองค์กร นะครับ คือหนึ่งไม่อนุญาตให้มีการทุจริต สองระบบพวกพ้องต้องไม่มี นะครับงานคืองานเลยนะครับไม่งั้นคุณแก้ปัญหาไม่ได้ นะวันนี้ว่าคุณยังรับทำงานรับใช้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งอยู่นะคุณไม่มีสามารถเป็นนายกที่ดีได้ของประเทศนี้เลย วันนี้คุณต้องกล้าตรงไปตรงมาอำนาจอยู่ในมือคุณแล้ว ผมบริหารองค์กรเนี่ยถ้าผมเป็น CEO เนี่ยคือ กูยอมโดนลาออกดีกว่าที่กูจะทำบริหารประเทศแบบโง่ๆเพราะมันเสียเครดิตตัวเอง วันหนึ่งมึงถูกไล่ออกไปคนก็จะด่าไอ้เหี้ยนี่ไม่มีฝีมือ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเดินออกไปเองนะว่าคุณทำไม่สามารถบริหารองค์กรนี้ได้เพราะว่า คุณไม่ได้รับโอกาสในการบริหาร มันคนละอารมณ์กันนะครับ